ครับผม สวัสดีครับผมนะ มาดูนะ ทีมงานอลอัวทำอะไรวันนี้ โอ้ มื้อนี้ขับรถไถผมเลยใส่เลยครับ <laughs> วันนี้มาไถ มื้อนี้เขาเจ้ามาไถไฮ่นะครับ ผมก็เลยใส่เลยครับ ดันทรายออกให้แน่มา <laughs> เดี๋ยวเอาดันทรายเข้ามาไว้นี่เลยนะ ดันทรายมาไว้นี่เลยนะครับ นี่ครับผม มันดันทรายให้ครับผม ทรายเยอะมาก ผมจะขายทรายนะครับผม ผมจะเก็บทรายไว้ขายนะครับ ผมจะเก็บทรายไว้ขายนะครับผม นะ ทีมงานอลอัวนะครับ ทีมงานอลอัว ข้อยสิเก็บทรายไว้ขาย พอดีได้น้องเขามาไถที่ตรงนี้นะครับ โอ้ ไถที่ตรงนี้ด้านบนนี้ครับผม เสร็จแล้วนะครับผม ไถที่ได้แล้ว บัดนี้ก็เลยมาหาดันทราย ทรายหลายมาครับผม ทรายเยอะมากนะครับผมเนาะ ทรายทีนี้พอน้ำมันมา มันก็ทะลักเข้าบ้านนะ ครับผม ก็เลยให้ดันทรายให้นะครับผม ฟรี ฟรี <laughs> ทีมงานครับ ทีมงาน รถทีมงานนะครับผม อันนี้เขาค่อยเอาทรายไปขายเลยครับ เอฟซี เอาทรายไปขาย <laughs> ผู้ใดซื้อทราย เขาเอาทรายไปขายครับ ผู้ใดซื้อทราย โอ้ มันเอาดินมานำเลย <laughs> เสาพ่อใหญ่เอิก ลาวเอามากั้นทรายไว้ ลาวเอามากั้นดินลาวไว้ ไปแล้ว ไปแล้ว ดันไปแล้ว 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 เออ โอ้ ตำเสาไฟ ตำเสาไฟ <laughs> เหยียบรถ ตกตมเด้อ <laughs> นี่ครับ ตรงนี้มันเป็นร่อง ก็เลยให้น้องเขาดันมาให้ ให้มันเสมอนะครับ ให้พื้นมันเสมอ ได้ดินฟรี เจ้าบ่เอาจักเทื่อละ มึงไปเอาดินกูออกให้ยัง <laughs> มึงไปตักดินกูออกให้ยัง นะครับผม ฮะ เอาไว้ เอาไว้ เอาหัวไว้ เอาหัวไว้ มาแล้ว ดินแย่เลย ทราย นะครับผม เอา ไปบ่ได้แล้วบ่เอา ก็อันนี้มันจะเป็นดินทรายที่ไหลมาตามน้ำนะครับผม คือมันขวางทางอยู่ครับ ทรายมันหลายก็เลยให้น้องเขามาดันทรายออกให้นะครับเนาะ กระดันตะดินเว้ย กระดันตะดินไอ้โพด <laughs> ถอดใบออกให้บ้านแน่นะ <laughs> วัด วัดวัด ดันลงหลุมมาเลยนะ หลุมอ่ะเห็นปะ หลุมนั่นอ่ะ บอลเอารถลงไปเด้ <laughs> โอเค <coughs> ก็ ให้น้องมัน ดันดินให้นะครับดินทรายมันเป็นดินทรายนะครับ ลบเสาอยู่ต้นเดียวอะเนาะ นี่ อันนี้ มันไป ฟังนี่ฟังนี่ฟังนี่เออ โอ้ <laughs> ต้นไม้เพิ่นเด้ต้นไม้เพิ่นได้ถาม รอให้ใครมาเอาก็ไม่มีใครมาเอานะครับผม ปกติแล้วคือ ถ้าดินอย่างเงี้ยคือดินทรายนะครับ ส่วนมากก็จะเอาไปวัดเอาไปอะไรนะครับผม ปีที่แล้วก็มีเทศบาลอบตเขามาเอานะครับ เมื่อกี้เขาทำถนนด้านในเขาก็มาดันเอาที่หน้าบ้านเนี่ยครับผม นะครับ ทราย ทรายไว้ให้ต้นอ้อเล่น <laughs> เอาทรายไว้ให้ลูกสาวเล่นได้ข่อย ไว้อย่างนี้เอาทรายไว้เอามาทรายมาไว้ให้ลูกสาวเล่น นะน้องอ้อพ่อเอาทรายมาไว้ให้หนูเล่นนะลูก ต้นไม้เพิ่นให้เด้เพิ่นให้มึงเด้ต้นไม้เพิ่น พอจะทนได้สิให้ โอ้ เรียบร้อย เห็นหัวหักแล้ว นะครับ มันมาแล้วมันมาแล้ว เออ <laughs> นะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ